ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากมันเลยจากหนึ่งร้อยแปดล้านบอกตรงว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยแต่ตัวที่ได้ใช้ประโยชน์จริงๆคือ สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek นั่นเองวันนี้ก็เนื่องจากว่าช่วงสงกรานต์เนาะเราก็ว่างๆกันนะคะไม่มีอะไรจะทำกันก็เลยมีคนสอบถามมาถึงสองรุ่นทั้ง Note ยี่สิบ Ultra แล้วก็ เอส สิบ Plus ว่ายังน่าซื้ออยู่หรือเปล่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะซึ่งเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยเขาไม่มี Note ยี่สิบเอ็ด นะคะเพราะว่าปัญหาของการขาดแคลนในเรื่องของการใช้เซมิคอนดักเตอร์นั่นเองผลิตไม่ทันเอาตรงๆดีกว่าแล้วล่าสุดเนี่ย ที เอส เอ็ม ซี เองเนี่ยผู้ผลิตรายใหญ่อันดับต้นๆของโลกเนี่ยก็ได้ออกมาบอกแล้วเรียบร้อยนะคะว่าเขาไม่สามารถผลิตได้ทันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างแน่นอนอาจจะล้ำไปถึงปี สองพันยี่สิบสอง และนั่นทำให้ไม่มีเซมิคอนดักเตอร์ใช้นั่นเองเซมิคอนดักเตอร์คืออะไรก็เอาลงคล้ายๆ ซี พี ยู อะพูดกันง่ายๆมือถือไม่มี ซี พี ยู ก็ใช้ต่อไม่ได้เราพูดกันแบบง่ายๆเนาะคราวนี้ Samsung เองเนี่ยก็ออกมาประกาศอย่างเป็น Official แล้วนะคะว่าปีนี้จะไม่มี Note ยี่สิบเอ็ด มาให้เราใช้กันแต่ว่า Note ยี่สิบ Ultra ที่อยู่ในมือนดุจใช้มาแล้วถึงหกเดือนจะใช้ได้ดีขนาดไหนถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไป intro บ้า อย่างที่เราได้กล่าวไปข้างต้นนะคะว่า Note ยี่สิบเอ็ด ไม่มีอ่ะ Note ยี่สิบเอ็ด ไม่มีก็ต้องเป็น Note ยี่สิบ Ultra ใช่ไหมคะเมื่อตอนต้นปีเนี่ย Samsung เนี่ยเหมือนจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วหรือเปล่าน่าจะรู้เรื่องอยู่แล้วนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาได้ทำการออก เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี มาแล้วก็ใช้ S Pen คู่กับตัวเครื่องได้อันนั้นคือในช่วงต้นปีที่ออกมาตอนแรกเราก็งงสงสัยว่าเอ๊ะมันออกมาทำไมอ่ะแล้วถ้ามันออกมาแล้วแบบเฮ้ยซีรีส์ Note มันจะหายไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็คงจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่า Note มันจะยังอยู่เพียงแต่ว่าปีนี้เนี่ยจะไม่มี ซี พี ยู ใช้เอาก็ตรงๆผลิตไม่ทันนะคะดังนั้นเราก็เลยต้องมาพูดถึง Note ยี่สิบ Ultra กันมีคนถามมาเยอะนะคะว่า Note ยี่สิบ Ultra ในปีนี้จะเป็นยังไงเริ่มเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะนดุจใช้มาแล้วทั้งหมดหกเดือนก็คือใช้มาในช่วงปลายปีที่แล้วมาเรื่อยๆนะคะจนถึงตอนนี้เนี่ยน่าจะหกเดือนมั้งตีกลมๆแล้วกันครึ่งปีอะจำไม่ได้ไม่ได้นับนะคะเริ่มต้นจากตัวสรีระก่อนนี่อย่างที่ชอบเลยสรีระของเขาเนี่ยมันมีความแบนพอมันมีความแบนปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเวลาจับถือเนี่ยมันเหมือนสมุดโน้ตมากกว่าซึ่งถ้าใครอยากดูอย่างละเอียดเนี่ยนดุจทำกับน้องซอเพเอาไว้แล้วนะคะทั้ง Note ยี่สิบ วี เอส ตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเหมือนซอเพก็เลือกรูปร่างหน้าตาของ Note ยี่สิบ เหมือนกันเพราะ Note ยี่สิบ เนี่ยพอมันเหลี่ยมนะคะพอมันเหลี่ยมปุ๊บเนี่ยมันมีความจับถือแล้วก็ใช้งานได้ง่ายกว่าจากประสบการณ์ของดุจจากการใช้มาเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่ามันถือจับได้ง่ายจริงๆคราวนี้พอเทียบกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ที่มี S Pen ปุ๊บเนี่ยไอตัวนั้นมันจับยากกว่าเพราะพอมันจะใช้ S Pen ปุ๊บเนี่ยมันต้องซื้อเคสที่มีการเสียบปากกาด้านข้างแน่นอนความกว้างของเครื่องเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลไม่ได้พูดเล่นนะครับเพิ่มขึ้นมหาศาลไม่พอมันไป flip case อีกต่างหากทำให้ดูเกะกะเวลาใช้งานสุดๆไปเลยทีเดียวซึ่งผู้จัดการของนดุจนะฮะซื้อมาใช้นะคะแล้วตอนนี้เนี่ยได้ขาย เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ตัวที่เป็น S Pen เนี่ยออกไปแล้วเพราะว่าเหตุผลเดียวเลยคือมันหนาเกินไปไม่ได้ว่าใช้ไม่ดีเลยนะคะคือพอข้างๆมันกว้างขึ้นมาเยอะเนี่ยแล้ว flip case เนี่ยนดุจก็ไม่ชอบใช่ไหมคะคือนดุจเป็นคนที่ไม่ใช้ flip case เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นบอกได้เลยว่ามันจะไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนกับการใช้ Flip Case ดังนั้น Note ยี่สิบ Ultra ก็เลยกลายเป็นตัวเลือกที่นดุจรู้สึกว่าถ้าคุณอยากจะใช้ S Pen จริงๆกับโทรศัพท์ Samsung เนี่ยมันยังควรเป็น Note อยู่โอเค ต่อมานะคะเป็นเรื่องของการทำงานและการขออนุญาตพูดภาพรวมๆ Android คุณผู้ชมเป็นเส้นขนานกับ iOS คำพูดนี้ถูกพูดเอาไว้ในรีวิว Tab เอส เจ็ด Plus เมื่อครั้งที่แล้วของนดุจนั่นเองนะคะ การที่ สอง เครื่องนี้เนี่ยมันวิ่งมาเป็นเส้นขนานเนี่ยแปลว่าทั้ง สอง ตัวเนี่ยมันมีเส้นทางของตัวเองอย่างชัดเจน แต่มันไม่มีทางมันจบกันได้ บางคนถามว่า เอ๊ะ คนเนี่ยชอบพูดว่า Android ทำงานง่าย เชื่อมต่อง่าย อย่างนั้นอย่างนี้อย่างง้นมันจะเชื่อมต่อง่ายอะไรขนาดนั้น ความจริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่า Android มันเป็นระบบเปิดนะที่มันสามารถเข้ากันได้ทุกระบบอย่างแท้จริง ยกเว้น iOS การทำงานระหว่าง iOS กับ Android หากต้องทำงานกับคนเยอะๆ แล้วมันต้องทำงานร่วมกันจริงๆเนี่ยสิ่งที่เขาจะใช้เป็นตัวเลือกทางแรกเนี่ยเขาเรียกว่า Cloud คุณผู้ชม หรือว่าการอัพทุกอย่างขึ้นไปใน Google Drive หรืออะไรอย่างนี้ก็ตามแต่ อันนี้คือการทำงานข้ามแพลตฟอร์มอย่างชัดเจน คราวนี้พอการใช้อินเทอร์เน็ต ถ้าเกิดเป็นที่บ้านคุณเนี่ยนดุจบอกเลยแล้วว่าเน็ตบ้านทุกวันนี้มันเร็วมาก อันนี้ไม่มีใครเถียง แต่เน็ตตามโรงแรม เน็ตมือถือมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทำงานระดับนั้น อย่างเช่นวิดีโอที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่ตอนนี้เฉพาะคลิปที่ดุจพูดพูดไปพูดมาเนี่ยก็ล่อไปประมาณสิบกิกถึงสิบห้ากิกแล้วเน็ตมือถือเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะมาใช้ Data ประมาณสิบกิกไม่น้อยนะคะบางคนบอกเอาก็ใช้ Wi-Fi โรงแรมก็ได้หรือ Wi-Fi คอนโดก็ได้ มันไม่ได้เร็วขนาดนั้น ไม่ใช่ที่เราจ่ายตังค์เองไงมันเป็น Wi-Fi สาธารณะดังนั้นนดุจบอกเลยว่าจากประสบการณ์ที่มาใช้งานนะตั้งแต่มาที่ต่างจังหวัดเนี่ยบอกได้เลยว่าโหคือมันยากกว่าที่คิดเยอะมาก การอัพขึ้นคลาวไปขึ้นคลาวมาขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะคะ มันทำให้เราต้องใช้ Data เยอะมากนั่นดุจเนี่ยมี Data ต่อเดือนเนี่ยหกสิบกิกยังไม่รู้เลยว่าจะพอหรือเปล่าล่าสุดนี้เห็นกดไปแล้วเนี่ยอยู่ไปแค่สิบกว่าวันนี้ล่อไปสี่สิบกว่ากิกแล้วเยอะมากนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ในสิ่งที่เราต้องการใช้งาน ถ้าเกิดคุณจะใช้อัพรูปทั่วๆไปเล็กๆน้อยๆมันอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้างานวิดีโอ production แบบนดุจเนี่ยโอ้โหคือมันมันไม่ไหวจริงๆกับการใช้ Data เยอะขนาดนั้น แล้วก็อินเทอร์เน็ตของโรงแรมเนี่ยมันก็ไม่ได้ลื่นไหลมากพอที่จะแบบสามารถทำงานในระดับนั้นได้นะฮะอัพโหลดทีนึงนี่โอ้โหรอไปเถอะนะฮะรอไปเถอะดังนั้นพอมันเป็น Android ปุ๊บเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Windows ได้ง่ายอย่างเช่นคอมพิวเตอร์ข้างหลังนดุจเนี่ยเป็น Windows ใช่ไหมอยากเอารูปอยากเอาไฟล์อะไรลงเสียบสาย Type C โป๊ะโป๊ะลากจึงจึงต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 ึงอันนี้มันง่าย ถ้าเป็น Android มันก็จะง่ายแบบนี้ ถ้าเป็น iOS มันก็จะยากหน่อยทุกคนก็คงจะทราบกัน iOS เนี่ยพอใช้ด้วยกันเองมันใช้ง่ายอยู่แล้ว Air ดง AirDrop ลากไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเร็วอันนี้ไม่เถียงเลย คราวนี้มันก็จะเป็นคำตอบเดียวกับที่เราบอกในคราวที่แล้วว่าคุณจะเลือก Android หรือเลือก iOS เนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณและคนรอบตัวคุณใช้อะไร ถ้าเพื่อนๆของคุณนั้นใช้ iOS หมด คุณใช้ Android คุณก็จะยาก แต่ถ้าเพื่อนข้างๆคุณใช้ Windows ใช้มือถือยี่ห้อ Oppo Vivo Huawei Xiaomi หรืออะไรก็ตามแต่เรียวมง Realme ถ้าใช้ iPhone กับกลุ่มคนนั้นเนี่ยมันก็จะยากเข้าใจปะดังนั้น Android ก็ควรจะทำงานคู่กับ Android iOS ก็ทำงานคู่กับ iOS อันนี้มันง่ายเลย ถ้าบริษัทคุณใช้ iOS หมดนะยังไง Apple มันก็สะดวกกว่า คราวนี้มันอยู่ที่ว่าคุณต้องทำงานร่วมคนอื่นหรือเปล่า อย่างที่ดุดไม่ต้องทำงานร่วมกับใคร แต่อุปกรณ์ของดุดมันหลากหลายเหลือเกิน ทั้งคอมพิวเตอร์ ทั้ง พี ซี ทั้งแท็บเล็ต ทั้งอะไรเงี้ยนดุดบอกเลยว่า Android ของนดุดใน work กว่า จะให้ซื้อ Apple หมดก็ไม่ไหวเสียตังค์เยอะเหลือเกิน นี่จริงไหมดังนั้นนั่นคือเหตุผลที่นดุจเนี่ยเลือกใช้ Android นั่นเอง แล้วก็ระบบ One ยู ไอ ของ Samsung รอบนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ดีมากๆนะคะรวมถึงตัวเครื่องเนี่ยชูคอนเซปต์ตอนแรกเนี่ยเป็นแบบ mini พี ซี หรือว่า พี ซี แบบพกพาสามารถนำไปใช้งานได้ อย่างเช่นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านหลังอ่านี่ทีวีทีวีเนี่ยเวลาคุณไปตามต่างจังหวัด คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าทีวีที่คุณเจอมันจะทีวีอะไร ดังนั้นถ้าเกิดทีวีเนี่ยมันรองรับการเชื่อมต่อแบบ wireless display เนี่ย Android มันขึ้นได้ทุกยี่ห้อแน่นอน ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้นได้แน่นอน ทำให้ความแบบชูคอนเซปต์ว่า mini พี ซี ก็ง่ายหน่อย อย่างเช่นนดุจกำลังจะไปนำเสนองานใน workspace ของที่หนึ่งในโรงแรมแห่งหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วเขามีทีวี ซึ่งเราไม่รู้หรอกทีวียี่ห้ออะไร รองรับ AirPlay ไหมไม่แน่ใจ แต่ว่าความเป็น Android มันจะสามารถเชื่อมต่อเข้าไปกับพวกนั้นนะง่าย ดังนั้นเราก็เลยสามารถที่จะ present งานได้ง่ายมากๆ Samsung DeX นะคะ เมื่อเปิดปุ๊บกลายเป็น Desktop แล้วเราสามารถใช้แยกกันได้ระหว่างตัวมือถือกับตัวที่กำลังขึ้นบนจอตรงๆอ่านสคริปต์ไปในขณะที่คุณเนี่ยกำลัง present อยู่เนี่ยเขายังไม่รู้เลยนะเออเราทำเหมือนว่าเรากำลังปัดลากเมาส์ไปลากเมาส์จริงๆเราอ่านสคริปต์อยู่เขาก็ไม่รู้นะคะ คือมันมีความเจ๋งในความรู้สึกว่าเออความเป็น mini พี ซี ของเขาในช่วงที่ดุดใช้มาเนี่ยมันตอบโจทย์ของคนทำงานจริงๆ ในเรื่องของโน้ต คือโน้ตเนี่ยมันเป็นโทรศัพท์สำหรับการทำงานอย่างแท้จริงนะคะ ดังนั้นใครที่มาเล่นเกมฟังเรื่องต่อไปเลยว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก่อนไปเล่นเล่นเกมขอนิดนึงนะคะ ด้านล่างเนี่ยมันเป็นพอร์ต Type C ซึ่งเวลาที่มันเป็นพอร์ต Type C เนี่ย เดี๋ยวนี้อุปกรณ์เสริม Type C to เอช ดี เอ็ม ไอ อยากจะขึ้นจอทีวี อันนี้ก็หาได้ง่ายๆ เส้นเดียวเนี่ยเสียบได้เกือบทุกอุปกรณ์ หรือว่าจะใช้ Type C ปุ๊บอยากจะส่งรูปผ่านจากกล้อง จริงๆจะผ่านจาก Wi-Fi ก็ได้แต่มันช้าอยู่แล้วนะคะ ยังไงมันก็ไม่เร็วเท่ากับการอ่านเขียนจาก Memory แล้วก็เอา Memory มาเสียบกับ เอส ดี ที่เป็นตัวอ่านปุ๊บเสียบเข้า Type C ลากข้อมูลเนี่ยลงทั้งหมดแบบนี้โอ้มันง่ายไปหมดแล้วก็ใช้ได้กับทุกรุ่นที่เป็น Type C ด้วย มันคือเป็นอะไรที่เราเราพกทีเดียวแล้วเราใช้ได้ทุกอุปกรณ์จริงๆ อันนี้เราชอบเป็นไง Apple ก็พกอันเดียวใช้ทุกอุปกรณ์เหมือนกันนะ แต่เป็นอุปกรณ์ของเขาทั้งหมดไงแฮ่ต่อมาเป็นเรื่องของเกมนะคุณผู้ชมเรื่องของเกมเนี่ยตัวนี้คือ Exynos เก้าเก้าศูนย์ Exynos เก้าเก้าศูนย์ นี่บอกได้เลยว่านดุดเล่น อาร์ โอ วี นะคะ ห้าห้า บวกกันตุ้มตุ้ม Effects นี่จัดเต็มใส่กันตุ้มตุ้ม frame rate ร่วงมานะคะเหลือมา สามสิบ สี่สิบ มันเป็นกรรมของ Exynos เขานะคุณผู้ชม คือ Exynos เนี่ยหน่วยประมวลผลของเขาเนี่ยมันแรงมาก ตั้งแต่ใช้โน้ตมาเนี่ยไม่มีค้างเลยนะครับไม่มีค้างเลยจริงๆ คือแบบลื่นมากดีมาก ไม่มีสะดุด คือ ซี พี ยู มันดี แต่ว่า จี พี ยู หรือว่าการเล่นเกมเนี่ยมันยังเป็นรอง Adreno ค่อนข้างเยอะฉะนั้นใครที่แบบจะซื้อมาเล่นเกมแบบเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยดูบอกเลยว่ามันมันเล่นสู้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวนะดูโหลดเกมนี้มาให้ดูคุณผู้ชม ชื่อเกมว่า Seven Knights อันนี้ยังไม่มีในไทยนะฮะโหลดจาก TapTap เดี๋ยวใครถามตีเลยนะโหลดจาก TapTap นะฮะตัวนี้ก็ไปโหลดออกมาแล้วก็ลองเล่นดูก่อนได้ไปเกมจากทางเกาหลี เป็นเกมที่ยังไม่มีในไทยนะคะ ซึ่งจากในเกมเนี่ยคุณผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วว่ามันมีความแบบกราฟิกดุดันมากนะฮะและแน่นอนว่าเครื่องเนี้ยมันไม่สามารถเล่นกราฟิกในระดับนั้นได้อย่างเห็นได้ชัดนะจะเห็นว่ามันโอ้โหภาพมันสวยจริงๆแต่ว่ามันกระตุกอะแล้วก็เกมอย่างพวกเกมหลายๆเกมนะที่มันเป็นพวกสามมิติแบบที่มันเป็นแบบ Open World หน่อยหรือว่าเป็นพวกแบบอย่างเงี้ยเอาไม่อยู่จริงๆ แล้วก็ความร้อนของตัวเครื่องเนี่ยก็จะขึ้นสูงในขณะที่เราเล่นเกมด้วย แต่ก็ไม่ได้ร้อนจัดมากถึงขนาดแบบ ห้าสิบหกสิบ องศาไม่ถึงนะคะ ที่นรุดมี อาร์ โอ จี Phone สาม ด้วยนะ อาร์ โอ จี สาม นี่ถ้าเล่น Genshin ก็ทะลุเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าแค่ตรงนี้ไม่รอดเนี่ยไม่ต้องพูดถึง Genshin แล้ว Genshin เล่นได้ไหมเล่นได้ เล่นปรับต่ำๆเล่นได้ แต่บางคนก็แบบอยากรู้ว่าประสิทธิภาพมันได้ขนาดไหนกับการที่เราเฮ้ยเราจ่ายเงินไปอะหลายหมื่นอะพี่มันควรจะได้แบบอะไรที่มันแบบเล่นเกมได้ดี ซึ่งก็ถูกแต่ว่ามันมันเล่นได้แค่เนี้ย เห็นไหมเล่นได้แค่นี้คือเล่นเกมได้ระดับกลางไปถึงสูงแต่ไม่ถึงกับสูงสุดนะฮะหรืออยากจะเล่นเกมสูงสุดก็ทำได้แต่คุณอย่าปรับสุดเท่านั้นเองอันนี้ก็อยู่ที่จิตใจคุณแล้วว่าจะประมาณไหนเพราะนดุจว่าอารมณ์โน้ตเนี่ยมันแบบอารมณ์เหมือนกับมือถือที่เอาไว้แนวทำงานทำการเล่นโซเชียล present งานทำงานตัดต่อวิดีโออะไรแบบนี้มากกว่าซึ่งงานตัดต่อวิดีโออะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยจริงๆคือทุกอย่างมันได้ดีหมดอะยกเว้นเล่นเกมซึ่งแน่นอนก็ต้องมีคนมาพูดอีกเรื่องนี้ซึ่งเราก็พูดไปแล้วว่ามันมันได้แค่นี้จริงๆเท่าที่ลองเล่นดูก็คือมันไปเล่นเกมแบบสูงสุดเทียบเท่ากับพวก Snapdragon แค่ แปดหกห้า plus ยังทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำต่อมาเป็นเรื่องกล้องถ่ายภาพนะมีคำถามเยอะคือเลยว่าจำเป็นไหมพี่ที่ผมต้องซื้อกล้องขนาดหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลอันนี้แน่นอนก็ลองได้ใช้ดูในช่วง สี่ ห้า หก เดือนที่ผ่านมาที่ดุดลองใช้ตัวกล้องหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลเนี่ยจะมีอยู่อย่างหนึ่งเลยที่ดุดไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากมันเลยก็คือไอความละเอียดหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนั่นแหละเอางงสิงงคือความละเอียดหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลเนี่ยถามว่าพออัพขึ้นโซเชียลอัพอะไรอย่างเงี้ยภาพมันก็แตกบางคนบอกเอาก็ถ่ายไปก่อนไงพี่แล้วก็ crop ซูมเข้าไปถามว่ามันจะคมสักแค่ไหนก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากมันเลยจากหนึ่งร้อยแปดล้านบอกตรงว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยแต่ตัวที่ได้ใช้ประโยชน์จริงๆคือความใหญ่หรือขนาดของเซนเซอร์อันนี้ได้ใช้ประโยชน์เยอะมากความใหญ่ของเซนเซอร์หรือขนาดเซนเซอร์จะทำให้ภาพเนี่ยเกิด depth of field คุณผู้ชมหรือว่าหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยได้ดีกว่าพวกเซนเซอร์ที่มีขนาดเล็กมากๆมิติแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอันนี้คือสิ่งที่เราได้ใช้ประโยชน์เลยแต่ถึงกระนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องปรับตัวเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ถึงขนาดที่เราต้องทำคลิปความลับของมือถือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาเลยนะคือระยะของเซนเซอร์ของมือถือที่มีขนาดใหญ่จะทำให้ระยะการโฟกัสเนี่ยมันยาวขึ้นทำให้เวลาคุณเจออาหารทุกคนถ่ายอาหารหมดบนโลกนี้พอเจอปุ๊บเอามือไปจ่อปุ๊บใช่ไหมเฮ้ยพี่ทำไมมันชัดแบบแค่ส่วนเดียวพี่ที่เหลือมันเบลอหมดเลยมันเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างนี้สาเหตุเพราะว่าเซนเซอร์มันใหญ่มากลักษณะของการทำคือคุณต้องถอยออกมาเพื่อให้ภาพมันชัดทั้งภาพแล้วก็ค่อยจับภาพแล้วก็ crop เข้าไปให้มันได้สัดส่วนที่เราต้องการตรงนี้เป็นสิ่งที่ปรับตัวแน่บางคนถ่ายอาหารจะงงว่าซื้อมือถือมาแพงทำไมถอยไกลขนาดนี้เซนเซอร์ฉันใหญ่มากไงฉันก็เลยแบบไม่สามารถที่แบบไปถ่ายใกล้ๆได้อันนี้ก็เป็นการปรับตัวสำหรับนดุจนะนดุจว่าการใส่เซนเซอร์ขนาดใหญ่มากับคนทั่วไปที่อาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องการถ่ายภาพเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเรื่องนี้เลยก็ว่าได้นะเขาไม่เข้าใจเลยก็ได้ในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยไม่ว่ามันจะสวยหรือไม่สวยนดุจว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่ากล้องคือคนหลังกล้องนะคือถ้าคนหลังกล้องเนี่ยใช้ไม่เป็นมันก็จะแบบเป็นของที่แบบใช้ไม่เป็นอ่ะคุณเข้าใจไหมคุณมีกล้องเป็นแสนแต่ว่าคุณใช้ไม่เป็นคุณปรับ speed shutter ไม่เป็นคุณใช้ ไอ เอส โอ ไม่เป็นคุณ set white balance ไม่เป็นคุณโฟกัสไม่เป็นเฉลี่ยแสงไม่เป็นมันก็ไม่ต่างจากกล้อง auto ธรรมดาทั่วๆไปอย่างตอนนี้เนี่ยดุดอัดวิดีโอแบบนี้คุณผู้ชมรู้ไหมว่าแสงมันเท่ากันตลอดเพราะนดุดโหมด manual หรือว่าโหมดที่แบบปรับเองทุกอย่างทำให้เนี่ยแสงไม่วาบเนี่ยวืดไปก็ไม่วืดเห็นไหมแสงมาก็ไม่วืดอย่างเงี้ยคือมันเข้าใจใช่ไหมครับว่าบางครั้งมันจะต้องมีความรู้ในการใช้งานด้วยซึ่งตัวเนี้ยมันรองรับสำหรับคนที่ใช้ความรู้ได้เยอะโหมด professional ปรับได้หลากหลายปรับได้เยอะมากไฟล์ RAW ก็มีให้ใช้รูปถ่ายต่างๆสวยงามมากมายแต่ถ้าใช้ไม่เป็นมันก็ไม่ต่างจากกล้อง auto ธรรมดาเลยอันนั้นนดุมองว่าสิ่งที่น่าสนใจของตัวเนี้ยก็คือในตัวของกล้องถ่ายภาพที่มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ได้ใช้ประโยชน์จากมันเยอะจริงๆนะฮะการรับแสงความคมชัดหรือว่ามิติตื้นลึกพวกนี้ช่วยได้ดีมากๆแต่ถ้าถามว่าได้ใช้ประโยชน์จากหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลไหมกล้าพูดเลยครับว่านดุจไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากมันเลยนดุจว่าเหมือนมันเป็นลูกเล่นการตลาดมากกว่าด้วยซ้ำแต่มันก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่นะงงไหม งงแหละนดุจก็ไม่งงเอ้างง ต่อมานะคุณผู้ชมเป็นเรื่องของ S Pen นั่นเอง S Pen สำคัญกับการใช้งานขนาดไหน บอกตรงๆว่านดุจแทบไม่ได้หยิบมาใช้ยกเว้นตอนตัดต่อวิดีโอ อันเนี้ยจะหยิบมาใช้บ่อยที่สุดเลยก็ว่าได้ อาจจะเพราะนดุจเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้จดโน้ตเป็นอาชีพนะครับเพราะว่านดุจก็จะมีเอาตัวมีคนช่วยจดให้ หรือว่าจะพิมพ์ลง Google Calendar นะฮะเป็นหลักมากกว่าที่จะสามารถช่วยให้เราดูได้ว่างานเป็นอะไรอาจจะมี mark จุดนิดๆหน่อยๆไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เยอะสักเท่าไหร่แล้วก็ด้วยความรู้สึกที่นดุจเนี่ยมีแท็บเล็ตของ เอส เจ็ด Plus อย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบใช่ไหมฮะก็คือจะไปเขียนบนนั้นซะเยอะมากกว่าเพราะมันใหญ่กว่าเวลาเขียนอันเนี้ยมันเอาไว้จดทดแทนได้ แล้วก็เอาไว้ชี้แบบ Harry Potter หรือว่าใช้รีโมทอะไรในแนวนี้มากกว่า การจดอยู่บนมือถือเนี่ยโอเค ถ้าเกิดว่าเทียบกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยดูเลยว่าอันนี้จดดีกว่าเยอะนะครับเพราะว่ามันทรงมันดีมากๆนะฮะแต่ว่ารู้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์จากมันเยอะมากไปกว่าการใช้เป็นรีโมทเป็นตัวชี้เป็นตัวปัดๆหรือว่าเป็นตัวเอาไว้ใช้เล็งในการตัดต่อเพราะว่าปากกามันเล็กกว่านิ้วเรานะคะดังนั้นเวลาใช้มันก็จะแบบมีความรู้สึกว่าแบบเออมันถนัดมือมากกว่านะคะแต่ฟีเจอร์มันเยอะจริงๆนะ S Pen เนี่ยเยอะแบบไม่รู้ใส่มันมาเยอะขนาดนี้ คือแต่ถ้าใครจะได้ใช้ประโยชน์จากมันนะ มันจะมีประโยชน์มหาศาลมากเลยทีเดียวนะ ขอเสริมนิดนึงแล้วกัน ในเรื่องเลเซอร์โฟกัสตัวหลังนี้ทำให้โฟกัสในตัวของวัตถุได้อย่างรวดเร็วเนี่ย ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆในการถ่ายงานวิดีโอต่างๆนะคะ แต่ด้วยตัวเครื่องเนี่ยจริงๆค่อนข้างหนานิดนึงนะ แต่มันไม่มีรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า เนี่ย เทียบกับ เอส สิบ Plus ที่ดุดใช้เนี่ย พอเราจะเลือกไลฟ์หรืออะไรต่างๆปุ๊บดุดกลับเลือกใช้ตัว เอส สิบ Plus ในการไลฟ์มากกว่า เพราะมันมีรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า แล้วเราสามารถต่อไมค์เสริมได้อย่างง่ายดาย เดี๋ยวนี้ไมค์ที่เป็น Type C ก็มีเหมือนกันนะฮะ แต่มันก็ยังเอาตัวต้องไปซื้อเพิ่มอ่ะ หรือไม่ก็หายาก และอีกอย่างจากหูฟังพวก Buds Live Buds Pro อะไรพวกนี้ไมโครโฟนมันไม่ได้ดีเทียบเท่ากับไมโครโฟนสายอันละสามสี่ร้อยด้วยซ้ำอันนี้ดูพูดตรงๆเลยนะ ไม่ได้ดีกว่าเลยทำเรื่องไมโครโฟนนะดังนั้นเราก็ต้องยอมรับว่าถ้าการใช้งานมันอยู่ในประเภทประมาณเนี้ยคุณก็ต้องเลือกแล้วแหละว่ามันเข้ากับคุณหรือเปล่า ต่อมาเป็นกล้องหน้านะคะ กล้องหน้าของตัวนี้เนี่ยความน่าสนใจก็คือมันไม่ค่อยชัดอ้าวงงสิ คือตอนนี้มือถือจีนมันออกมาแบบสามสิบสองล้าน สี่สิบสี่ ล้านอะไรเงี้ยมันชัดมากแบรนด์จีนอย่าง Oppo Vivo Xiaomi เองแล้วก็ตามแต่เนี่ยเขาทำกล้องหน้าออกมาได้คมมากๆเลยนะคะ ในขณะที่โลกเราใบนี้เนี่ยสาวๆหลายๆคนก็ยังชอบกล้องหน้า iPhone อยู่ แล้วดูก็แบบถามว่าเออทำไมถึงชอบกล้องหน้า iPhone อ่ะทั้งที่มันไม่ค่อยคม ปรากฏว่าพอเอามาลองใช้กับ Samsung ที่กล้องไม่ได้คมเวอร์ แล้วคุณผู้ชมต้องจำคำพูดนั้นดูไปเลยนะ เอาไปใช้กับแอปที่เราโหลดเพิ่ม เออ แอปที่เราโหลดเพิ่มคืออะไรก็อย่างเช่น Beauty Plus หรือว่า Makeup Plus หรืออะไรเงี้ย เฮ้ย กล้องมันดีว่ะ คือมันให้แสงสีที่ดี ให้ความคมชัดอยู่ในระดับที่พอมันเข้าไปกับแอปพลิเคชันที่เป็นพวกฟิลเตอร์ พวก Instagram หรืออะไรเงี้ย เฮ้ย มันสวยอะสวยกว่าที่เราคิดไว้ Beauty Plus นี่ใส่ฟิลเตอร์ปุ๊บนะ แบบอู้คุณพระทำไมมันสวยขนาดนี้ คือคนใช้ iPhone ก็ไม่ใช้กล้องสดถ่ายนะครับโอ้โหกล้อง iPhone สวยก็ไม่ได้ใช้กล้องสดถ่ายนะ หยิบ Beauty Plus Makeup Plus Camera สามหกศูนย์ อะไรขึ้นมันเต็มไปหมด Instagram Filter ทั้งนั้นใส่เข้าไปดังนั้นมันไม่ใช่กล้องสด กล้องสดของ Samsung ตัวนี้ก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกัน เอาตรงๆ คือถ้าถามว่าถ่ายแล้วให้ผู้หญิงพอใจไหมได้ดูว่าไม่พอใจ เชื่อได้เลยว่าไม่พอใจ มันมันไม่ได้สวยขนาดนั้น แต่พอเอาไปเข้ากับแอปอื่นปุ๊บ เฮ้ย มันสวยว่ะทำไมมันดูแบบเนียนตาแบบเนียนตาขนาดนี้เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมอย่างรูปนี้เป็นต้นเนี่ยถ่ายด้วยกล้องหน้าซัมซุงแล้วก็ใช้ Beauty Plus คือแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันสวยขนาดนี้เนี่ยคือมันกลายเป็นว่ามันเออมันให้ความรู้สึกที่ที่ดีมากๆแต่ว่าคุณต้องใช้กับแอปอื่นนะใช้กับแอปมันเองนี่แบบปวดหัวแน่นอนต่อไปเป็นเรื่องแบตเตอรี่นะคะด้วยแบตเตอรี่ของรุ่นนี้เนี่ยอยู่ในความทนในระดับที่น่าพอใจพอสมควรเหมือนกันนะคะคือดีกว่าพวกตระกูล Note สิบ หรือว่า เอส สิบ Plus เอส สิบ อะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันแบตเตอรี่อยู่ได้เนี่ยวันหนึ่งแน่นอนน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะใช้นำทางใช้ในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรแบบนี้เนี่ยถือว่าทำได้โอเคมากแต่ว่าชาร์จเร็วของ Samsung เนี่ยมันยังเป็นอะไรที่ช้ามากคือความรู้สึกของนดุจเนี่ยคือนดุจมีมือถือจีนอยู่รอบตัวเยอะมาก vivo vivo oppo realme อะไรเยอะมากแล้วแบบพวกนี้มันชาร์จเร็วจริงคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้หมื่นนิดนิดนี่เรียวมง realme ใส่หกสิบห้าวัตต์มาแล้วด้วยซ้ำอ่ะ Samsung ยังชาร์จแบบสิบห้าวัตต์ยี่สิบห้าวัตต์แล้วแบบชาร์จยังไงก็ช้าช้าเอาตรง iPhone เร็วกว่าอีกเนี่ยของตากล้องนะคุณผู้ชมมี iPhone อยู่หัวชาร์จมันเนี่ยยี่สิบกว่าวัตต์เออมันชาร์จเร็วไงแบตมันน้อย <laughs> เออแต่มันมันมันชาร์จเร็วมันชาร์จเร็วกว่าเยอะมากความก็กลายเป็นว่าข้อด้อยของมือถือ Samsung คือแบบทุกวันนี้เมื่อไหร่จะทำชาร์จเร็วสู้คนอื่นได้สักทีมันช้ามากเลยอ่ะคือเรากลายเป็นคนใจร้อนไปแล้วอ่ะติดนิสัยไปแล้วดังนั้นก็อยากให้พัฒนาตรงนี้ขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะคะสำหรับการใช้งานตลอดในช่วงหลายเดือนมาเอาว่ามันชาร์จเสร็จคนสุดท้ายตลอดอ่ะคนอื่นเสร็จไปน่าจะชาร์จมาก่อนแล้วยิ่งอย่าง vivo ดูเสียบนะไปอาบน้ำออกมาเต็มไอ้นี่แบบฮัลโหล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยมันน้อยมากอ่ะมันก็เลยแบบเออน่าจะพัฒนาตรงนี้ได้แล้วนะฮะตรงนี้อาจจะเป็นจุดพิจารณาให้คุณผู้ชมรู้สึกว่าแบบถ้าใช้เป็นคนเร่งรีบต้องชาร์จเร็วตลอดเวลาตัวนี้อาจจะไม่เหมาะกับคุณก็ได้นะสรุปโดยรวมเลยแล้วกันนะคะสำหรับ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี จริงๆแล้วประทับใจแหละไม่งั้นคงไม่ได้ถือนานขนาดนี้นะคะการทำงานในรูปแบบของ mini พี ซี ที่มันสามารถทำงานคล้ายๆ mini พี ซี ได้ทำเสนองานได้นะคะส่งไฟล์ผ่านต่อไปเนี่ยไว้ใจได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะหรือว่าจะเป็นเรื่องของจอภาพที่สวยมากๆนะคะตรงนี้จอโค้งอาจทำให้คุณเปลี่ยนฟิล์มกระจกบ่อยหน่อยแต่เดี๋ยวนี้ฟิล์มกระจกหลายๆยี่ห้อนะคะโฟกัสเอเบิลเมนหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นสปอนเซอร์เราทั้งหมดนี่นะคะเขาก็มีประกันให้ทั้งนั้นคุณผู้ชมก็ซื้อแบบมีประกันเวลามันลงมันร้าวก็ไปเปลี่ยนได้เพราะสุดท้ายแล้วฟิล์มกระจกยังไงถ้าเป็นจอโค้งมันร้าวเร็วกว่าไอ้พวกไม่มีจอโค้งๆแน่นอนนะคะการใช้งานโดยรวมนะคะภาพถ่ายกล้องงานวิดีโอเนี่ยอยู่ในระดับ top อย่างแท้จริงอยู่แล้วการเล่นเกมนดุจให้ระดับดีนะฮะไม่ถึงขนาดดีที่สุดนะฮะก็คือตัวเนี้ยมันทำได้อยู่ในระดับนั้นการชาร์จเร็วอยากให้ชาร์จเร็วกว่านี้หน่อยแบตเตอรี่ทนทานดีหน่วยความจำภายในความเสถียรดีมากนะครับฟีเจอร์ที่ให้มาประทับใจมากๆใช้งานได้เป็นอย่างดีจริงๆในการใช้งานทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้เห็นกันทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เลือกปากกานะคะยังไงถ้าเกิดคุณอยากใช้ปากกาบนสมาร์ทโฟนแล้วก็นดุจบอกเลยว่าถ้าเป็นฝั่ง Android ไม่ใช่สิต้องบอกว่าทั้งโลกเลย Samsung ก็ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งอยู่เสมอนั่นเองนะคะและนี่คือการบอกเล่าประสบการณ์นะคะผมว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยน่าจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อนะคะเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยราคามันก็ลงมาเยอะเหมือนกันเห็นแวบๆประมาณ สองหมื่น ปลายๆก็เริ่มทยอยซื้อได้แล้วนะคะส่วนรุ่น สี่จี กับ ห้าจี นี่ดูบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจาก ห้าจี เลยนะคะเช่นคุณซื้อมาเพื่อเล่น TikTok ซื้อมาดู YouTube เล่นโซเชียลเนี่ยคุณซื้อรุ่น สี่จี ก็พอนะคะไม่ต้องไปซีเรียสมากขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้รุ่น ห้าจี อยากจะโชว์ศักยภาพแห่งความแรง network นี่ก็ซื้อแล้วแต่แต่ถ้าถามนดุจนะนดุจว่าซื้อรุ่น สี่จี ก็ได้ถ้าคุณไม่ได้แบบต้องใช้อะไรขนาดนั้นในเรื่องอินเทอร์เน็ตถ้าใช้ Wi-Fi อยู่แล้วรุ่น ห้าจี มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากขนาดนั้นเหมือนกันนะคะประหยัดเงินไว้ดีกว่าแล้ววิรายการของเราล่ำลาไปแล้วนะคะหวังว่าจะชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับนดุจด้วยหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อในปี สองพัน พันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไม่มากก็น้อยแหละเนาะก่อนไปนะคะ นี่คลิปต่อไปเดี๋ยวอัดชุดเดิมเลยนะคะ เอส สิบ Plus มีคนถามมาเยอะ อันนี้เดี๋ยวเอาให้สั้นๆอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็รอดูกันด้วยละกันว่ายังซื้อได้หรือเปล่า เห็นว่าซื้อราคาได้หมื่นต้นๆละในช่วงนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย